เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เนี่ยค่ะ เขาขึ้นปนอยู่กับหญ้า เยอะแยะ ดอกน่ารักมากเลย หญ้าลิ้นงู เดี๋ยวต้องจัดหน่อยแล้ว บำรุงไว้ค่ะ ถอนหญ้าออก ตอนนี้กำลังหาผักขี้เขียดอยู่ว่าเหมือนเคยเห็นในบ้านเนี่ย แต่ตอนนี้เรามาเจอสมุนไพรตัวใหม่เพื่อนๆ หญ้าลิ้นงู อันนี้ก็อีกอันน่าจะกินได้ หลังจากที่รีวิวผักปลาบไปแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังดูว่า สวรรค์ประทานไม้กินได้มาให้อีก มีอะไรอีก นอกจากผักปลาบ เดี๋ยวพาไปดูดงผักปลาบกันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากดูสิ เขาก็ขึ้นอยู่บริเวณเนี้ยของบ้านเลย เพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นแอ่งกระทะ แล้วฝนตกหนักจะมีน้ำขัง มากกว่าจุดอื่น อู้ ส้มโอคุณยาย เดี๋ยววันนี้จะจัดผักปาบ เอาไปต้มเก็บไว้ ดูสิเพื่อนๆ ใครอยากได้บ้างเนี่ยปาล์มหางกระรอก มันขึ้นเยอะมาก จะถอนทิ้งก็เสียดาย ลูกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวกำลังดูคลิปของลุงอ้วนอยู่นะคะว่าทำยังไงไม่ให้ลูกเขาหล่น อู้ ลูกนี้ใหญ่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาจับจะมีขนเล็กๆ ทั้งหมดเจ็ดลูกเลยนะคะเนี่ย ขนุนของเราเริ่มโตค่ะ